Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายดวงสถานการณ์ความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ หรือชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่าน ประจำเดือนมิถุนายน ความรักความสัมพันธ์นะคะ เน้นๆเลยเนาะในวันนี้ คนโสด คนมีคู่ คนที่มีความรักที่ไม่ชัดเจน ประจำมิถุนายนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายแบบโดยรวมเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย อยากให้ชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่านนะคะ เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยละกันเนาะ ขอเริ่มต้นที่คนโสดหน่อยนะคะว่าพลังงานหลักนะของคนโสดนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีเมถุน Temperance มาเลยเนาะ Magician นะคะแล้วก็9เหรียญโอ้โห The World นะคะบ่งบอกได้ชัดเจนถึงความเป็นโสดนะ คนโสดในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนทั้งหลายนะคะค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับตัวเองซะมากกว่านะคะในเรื่องของการเงินความมั่นคงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางหรือหลายๆท่านอาจจะอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนาะทำอะไรใหม่ๆทำในสิ่งที่ไม่ได้เคยทำมาก่อนนะคะจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องเรียนรู้ศึกษานะคะหลายๆท่านอาจจะได้เริ่มต้นในการทำงานใหม่หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยใหม่ช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งวุ่นวายกับตัวเองมากๆเนาะแล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กับความรักสักเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่าในช่วงนี้เนี่ยเก้าเหรียญมันบ่งบอกออกมาชัดเจนเลยว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินมากกว่าความรู้สึกในมุมของความรักช่วงนี้โสดมีพร้อมโอเคทุกอย่างไม่ได้ต้องการใครเข้ามาถ้าจะมีเข้ามาจริงๆขอแค่คนแค่คุยแก้เหงานะคะคนพูดคนคุยแก้เหงาให้เราได้พักใจให้เราได้รู้สึกว่ามีที่ปรึกษานะคะมองดูแล้วเนี่ยชาวราศีเมถุนทุกๆท่านโสดจริงๆแต่อาจจะมีคนคุยเยอะนะแต่คนคุยทั้งหลายเนี่ยก็ยังเป็นคนคุยที่คุณให้สถานะได้แค่เพื่อนไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะอาจจะไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะมีแฟนในช่วงมิถุนายนนี้เนาะน่าจะโสดสนิทเลยนะคะเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบเยอะในช่วงนี้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับหน้าที่การงานเป็นหลักเลยถ้าจะมีเขามาจริงๆนะคะก็อาจจะมีคนที่เขาเรียกว่าอายุมากกว่าคุณนะคะอายุแตกต่างกันกับเราหรือว่ามันมีในเรื่องของระยะห่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะความมั่นคงต่างๆฐานะหน้าที่การงานที่มันมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากมีช่องว่างเกี่ยวกับในเรื่องของฐานะความมั่นคงหน้าที่การงานหรืออย่างที่บอกไปนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุที่มันมีความแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะอายุมากกว่าเรามากๆหรืออาจจะเป็นคนที่ เป็นชาวต่างชาตินะคะต่างถิ่นต่างแดนคนที่มันมีความต่างวัฒนธรรมและศาสนาที่มันไม่มีอะไรที่ตรงสเปคกับเราเลยนั่นแหละนะคะก็ระวังว่าจะมีคนที่ไม่ตรงสเปคเข้ามาคนที่เข้ามาจีบคนที่เข้ามาคุยกับคุณนั้นก็อาจจะเข้ามาในสถานะของการเข้ามาช่วยเหลือนะคะอาจจะได้เจอกันจากงานหน้าที่การงานต่างๆเนาะแต่ดูแล้วเนี่ยคนคนนี้คุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาทำไมถึงมีเพียบพร้อมขนาดนี้ก็อาจจะไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะคะว่าเขาเนี่ยมีเจ้าของแล้วหรือเปล่ามีใครแล้วไหมนะอาจจะต้องดูกันต่อไปนะคะ The Star ก็ออกมาอีกแล้ว คือมันบ่งบอกได้ชัดเจนมากๆเลยนะว่าชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนประจำมิถุนายนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขมากๆเป็นขาขึ้นในทุกๆอย่างของชีวิตทุกๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งที่เราไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่ามันจะเกิดขึ้นมันกลับกลายมาเกิดขึ้นในช่วงนี้งานก็หนักขึ้นมีหลายอย่างต้องให้ได้จัดการมีหลายสิ่งต้องทำนะคะช่วงนี้คือมันเป็นจังหวะขาขึ้นของชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินโอกาสต่างๆในมุมของความรักนะคะก็ยังมองว่ายังโสดอยู่ค่ะชาวราศีเมถุนนะคะก็น่าจะมีคนมาจีบคนมาชอบแหละคนมาเหมือนกับให้ความสนใจเราอยากจะพยายามเข้าหาแต่สถานะก็คือยังจะต้องโสดอยู่นะจ๊ะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนช่วงนี้ก็ดูแลหัวใจกันไปยาวๆแล้วกันเนาะเอามาต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยคนมีคู่ ต่อกันที่คนมีคู่นะคะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะราชินีเหรียญมา Chariot นะคะ ราชินีดาบแล้วก็หนึ่งถ้วยความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในจุดที่มั่นคงดีนะคะใครที่รักกันมานานแล้วยังไม่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอยู่ไกลกันมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ก็ยังคงมีความมั่นคงเนาะช่วงนี้คุณเองก็อาจจะเริ่มให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตมากเป็นพิเศษเริ่มอยากที่จะวางแผนในอนาคตและนะคะหลายๆท่านเริ่มอยากที่จะพูดคุยอะไรที่มันมีความจริงจังการวางแผนร่วมกันการตั้งใจที่จะชัดเจนกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้มันยาวไปถึงขั้นที่มันมีความชัดเจนถึงขั้นได้แต่งงานใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะสำหรับใครที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วเนาะก็ต่างฝ่ายต่างเริ่มให้ความสำคัญเกี่ยวกับอนาคตมากขึ้นอาจจะเริ่มมีอยากวางแผนนะคะในเรื่องของการมีครอบครัวในเรื่องของการมีหนี้มีสินมีอะไรที่มันเป็นหลักปักฐานอยู่ร่วมกันเนาะช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับอะไรที่มันจับต้องได้นิดนึงนะคะไม่ค่อย มีความโรแมนติกเท่าไหร่นะช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงแล้วกันเนาะบางทีนะคะก็อาจจะเย็นชาเราอาจจะทั้งคู่ละเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การเอาอกเอาใจการเอาใจใส่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสบายใจกันเกินไปจนมันมีความเหมือนเพื่อนกันไม่ค่อยทะเลาะกันด้วยนะพอไม่ค่อยทะเลาะกันก็เลยไม่ได้มีเรื่องที่เราจะต้องปรับความเข้าใจไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ก็คืออยู่ใครอยู่มันนิดนึงนะคะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองต่างคนต่างทำงานมี plan มีในเรื่องของการวางแผนในอนาคตเราก็รู้สึกว่าจะต้องไปให้ถึงเป้าหมายจนบางทีในวันนี้นะระมัดระวังนิดนึงละกันเนาะเราอาจจะลืมนะคะให้ความสำคัญกันและกันในปัจจุบันไปนิดนึงนะคะ Strength สำหรับผู้หญิงนะคะที่เข้ามาฟังช่วงนี้อาจจะต้องจัดการแฟนเยอะนิดนึงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องนะคะจัดการทั้งเรื่องของเวลาคิดแม้กระทั่งว่าวันนี้จะต้องทำอะไรจะต้องกินอะไรคือคุณจะต้องเป็นฝ่ายรุกมากขึ้นจะต้องเป็นฝ่ายหาวิธีในการพยายามกระตือรือร้นความสัมพันธ์มากขึ้นเนาะเพราะว่าความสัมพันธ์มันอาจจะมีความราบรื่นจนมันเฉยชากันไปนิดหนึ่งนะคะไม่ค่อยมีอะไรที่น่าค้นหาสักเท่าไหร่สำหรับผู้ชายนะคะที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ ต้องบอกเลยว่าชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนคนรักของคุณนะคะฝ่ายหญิงเนี่ยจะจัดการดูแลเราในทุกๆเรื่องนะคะสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราร้องขอเนี่ยเขาจะพยายามทำให้เราในทุกๆอย่างเนาะใครที่เกิดในช่วงนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่คนรักจะเซอร์ไพรส์หรือว่าจัดการทำนู่นทำนี้ให้กับคุณทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันมีความเซอร์ไพรส์มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันได้คาดคิดหรือรวมไปถึงนะคะพอมาจัดการกันเล็กๆน้อยๆมีการบ่นกันเล็กๆน้อยๆเนาะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะจากการที่เราคิดว่า ต่างฝ่ายต่างคิดว่าจะมีเหตุผลแต่อีกคนนึงไม่คิดว่ามีเหตุผลอีกคนนึงมีความรู้สึกว่าทำไมเรื่องเล็กๆน้อยๆต้องเอามาเป็นประเด็นเนาะเรื่องเล็กๆน้อยๆสามารถทะเลาะกันได้นะคะเรื่องที่ไม่น่าจะทะเลาะก็กลายเป็นทะเลาะและเป็นการทะเลาะกันใหญ่โตคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้หลีกเลี่ยงนะคะประคับประคองความรู้สึกตัวเองดีๆนิดนึงมองดูแล้วสถานการณ์ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคมันไม่ดีแล้วเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะปะทะถกเถียงอารมณ์กันนิดนึงแล้วกันเนาะบางทีอารมณ์เราในช่วงนี้ด้วยนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพอเรามีความอึดอัดกับหลายๆเรื่องอาจจะหน้าที่การงานพออะไรนิดๆหน่อยๆมากระทบนะคะมีความผิดหูนิดนึงก็อาจจะมีอารมณ์ขึ้นแล้วช่วงนี้ระมัดระวังว่าจะทะเลาะกับคนรักด้วยละกันเนาะ Hermit นะคะ10ดาบแล้วก็ Judgment 9เหรียญความสัมพันธ์ยังถือว่าดีค่ะความรักความสัมพันธ์ยังถือว่ามั่นคงไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงก็ระวังนะคะระวังอย่างเดียวก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆสามารถทะเลาะถกเถียงกันได้แล้วก็อาจจะเป็นการถกเถียงกันใหญ่โต อาจจะมีเกณฑ์เซอร์ไพรส์แต่ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์แบบไม่ได้นัดหมายทำให้อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะมีการผิดแผนนะคะผิดนัดหลายอย่างเราเองอาจจะไม่ได้ดั่งใจหลายสิ่งหลายอย่างมันมีการกระทบกระทั่งกันได้นะคะแต่หลักๆเลยเนี่ยก็มันจะมาจากเรื่องเล็กๆนะคะยังไงก็ต้องหลีกเลี่ยงในการประทะอารมณ์กันด้วยนิดหนึ่งละกันเนาะถือว่าความรักยังมั่นคงดีค่ะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะมิถุนายนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน5ถ้วยมาเลย แฮงแมนไปแอบรักแอบชอบใครนะคะมันเป็นเหมือนกับความรักที่เป็นรักฝ่ายเดียวเกิดขึ้นนะเนี่ย The Fool นะคะ Empress โอ้ไพ่ใหญ่หมดเลยนะคะ คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนพลังงานหลักของคุณมันออกมาบอกว่าช่วงนี้คุณเองก็มีความไม่มั่นใจแล้วมันมีความเริ่มวุ่นวายใจกับปัญหาที่เรากำลังเจอกับความไม่ชัดเจนนี้ไม่มั่นใจว่าการที่เขาเข้ามาในชีวิตเรานั้นเข้ามาเพื่อที่จะคบเผื่อเลือกคบเล่นๆมาคุยเพื่อสนุกสนานแก้เครียดแก้เหงาไปวันๆไหมนะคะเราเองเริ่มไม่มั่นใจว่าเรากำลังตกหลุมรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าเขาคนที่เข้ามานี้เนี่ยคนที่เราคุยหรือดีลอยู่ด้วยในขณะนี้เนี่ยมีความรู้สึกกับเราไปในทิศทางไหนกันแน่มันมีความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์รู้สึกเหนื่อยรู้สึกไม่รู้จะเอาอย่างไรต่อไปดีอยู่ต่อไปไหมหรือว่าจะพอแค่นี้ดีกว่ามันมีความเหนื่อยเหลือเกินกับความไม่ชัดเจนเริ่มอยากที่จะเป็นอิสระกับความสัมพันธ์นี้และก็คืออยากจะถอยออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนี้แล้วเราจะให้โอกาสเขานะคะเป็นช่วงเดือนที่เรารู้สึกว่าในเดือนนี้มิถุนายนนี้จะขอฟันธงแล้วว่าถ้าคนคนนี้เนี่ยไม่พร้อมที่จะชัดเจนหรือไม่พร้อมที่จะพูดคุยอะไรให้เรารู้สึกได้ถึงเขาต้องการที่จะพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้าไปอีกระดับถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีความกระตือรือร้นยังมีความละเลยความรู้สึกเราเราก็เริ่มรู้สึกว่าจะเยียวยาหัวใจตัวเองเราก็จะพอแล้วคือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอารมณ์อ่อนไหวนิดนึงนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยคนที่คุณกำลังดีลอยู่หรือคุยอยู่ด้วยนั้นเนี่ยเขาอาจจะยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือว่ายังเคลียร์กับปัญหาเก่าๆไม่ได้ปัญหาใจเก่าๆของตัวเองหรือว่าเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณกำลังพูดหรือว่าคุยกันอยู่เนี่ยอาจจะยังมีปัญหาที่มันค่อนข้างเป็นปัญหาวุ่นวายกับรักครั้งเก่าอะไรเก่าๆในอดีตที่ยังไม่สามารถจัดการได้ลงตัวมันทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นที่ทำให้เขาเองนะคะยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณบางทีก็แอบมีกลัวเหมือนกันนะกลัวเหมือนกันกลัวว่าจะไม่สามารถดูแลรับผิดชอบความรู้สึกเราได้ไม่สามารถประคับประคองความสัมพันธ์ของเราสองคนไปในทิศทางที่ดีได้เขาเองก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยในวันนี้เนี่ยเขารู้สึกกับเราแบบไหนกันแน่แต่ก็กลัวกลัวการที่จะเห็นคุณไปเป็นของคนอื่นคือ ไม่ได้อยากที่จะชัดเจนในช่วงมิถุนายนนี้แต่ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะปล่อยคุณไปในช่วงมิถุนายนนี้ด้วยเช่นกันนะคะคือยังไงล่ะก็เป็นการกักการรั้งเอาไว้อยู่นะคะก็จะพยายามเข้าหามากขึ้นแหละแต่ถามว่าชัดเจนไหมให้แอบมองว่าคนที่คุณกำลังดิวหรือคุยอยู่ด้วยในขณะนี้เนี่ยเขายังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับเรานะยังไม่ได้มีแผนการที่จะต้องทำอย่างไรต่อไปในอนาคตเพียงแค่ต้องการแค่ให้คุณเนี่ยยังอยู่กับเขายังอยู่ข้างๆเขายังมั่นใจว่าเขาเนี่ยไม่ได้หักหลังเราอย่างแน่นอนคือ รับผิดชอบความรู้สึกเรายังเข้ามาหาเราสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายแต่ความเสมอต้นเสมอปลายนะมันก็คือเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันมีอะไรคืบหน้าในการกระทำมากไปกว่านี้เลยก็อาจจะเป็นความรู้สึกเหนื่อยๆของเราด้วยนะคะ คือต้องบอกเลยอะค่ะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณเนี่ยที่ไม่ชัดเจนนะคะอาจจะต้องเป็นตัวเราเองนะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนทั้งหลายที่จะต้องกระตือรือร้นนะคะหรือว่าจัดการกับปัญหาในครั้งนี้พอเราคบไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะช่วงประมาณสักกลางเดือนมิถุนายนก็ได้หรือ เป็นช่วงวันเกิดเราหรือวันเกิดคนที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยเราอาจจะต้องพยายามมีเปรยๆให้เขานิดนึงเนาะว่า รู้สึกแบบไหนกับเรากันแน่ต้องการให้เราอยู่ในสถานะไหนจะต้องให้เรารอไปอีกนานแค่ไหนเราอาจจะต้องมีขอบเขตนะคะมีกฎเกณฑ์นิดนึงเนาะเพื่อที่จะไม่ให้มันราบรื่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบช้าๆสำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นเนาะวัยที่กำลังเรียนรู้ศึกษาดูใจก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะคะแต่ใครที่คุยกันมานานแล้วเนี่ยแล้วมันยังไม่ชัดเจนสักทีระดับ 5-6 เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมีขอบเขตนะคะเป็นตัวกระตุ้นให้กับเขาได้รู้ว่าสรุปแล้วคุณจะเอาอย่างไรกับเรากันแน่นะคะเราจะได้ไปในทิศทางที่ถูกต้องจะได้ไม่ต้องมาคาดหวังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะต้องมีเรื่องในการกระตุกเขานิดนึงนะคะกระตุ้นเขานิดนึง โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณค่ะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะอย่าลืมกดไลค์ค่ะ Subscribe หรือว่าติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยนะคะคอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันและกันก็ได้เนาะสวัสดีค่ะ